ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ก็วันนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งได้มั้ง ใช่ไหม เที่ยงยี่สิบ มาทานข้าวกับ คุณกรีม จะใช่ดูคุณกรีม กินกินอะไร กินอะไรเนี่ย อะไรล่ะ มักกะโรนีนะ
มักกะโรนี
บ๊ายบายเด็
กันไหมนะ
เราต้องนั่งอื่น เพราะว่าฝนข้างนอกตก เราเลยต้องนั่งสเพเหระไปเรื่อย ที่ร้านนี้ดีนะ อร่อยด้วย จะให้ดู คนยังเยอะเลย นี่ไม่ได้ทารองพื้นนะเนี่ย ตานี่กรีดตั้งแต่เมื่อวานแหละ ไม่ได้ล้อเล่นนะจริงๆนะเว้ย เราใช้เราไม่ได้ใช้อายไลเนอร์กรีดเราใช้กาวติดขนตา มันก็เลยติดนาน ปากไม่ได้ทาดูสิ แต่เราปัดแก้มมาแต่เราปัดแก้มแล้วเราทาแป้งมาเลย เราไม่เราไม่ได้ทารองพื้นเพราะเรายังไม่ได้อาบน้ำเราจะกลับไปอาบน้ำอีก แต่ว่าฝนมันตกเราจะให้ดู เราเลยกลับบ้านกันไม่ได้ ฝนมันตกไปแล้ว ทานข้าวก่อนนะ